เปิดไฟแดงโล่นะครับ ขบวนที่ สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพ
ในสถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความประสงค์ใจขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของทำบ้านของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับ รถขึ้นในรถ ด่วนพิเศษนางประกาศชั้นสองหรือสี่ศูนย์นะครับต้นทาง สุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ สี่ศูนย์นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับตรงพิสารสถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ
ขบวนด่วนพิเศษนะฮะ ปรับอากาศ นั่งทั้งขบวนนะฮะ ขบวนที่ สี่สิบ กรุงเทพ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ